กระทิงแดงมาจากไหนทำไมเป็นกระทิงสีแดงนะครับ ข้อมูลจากสารานุกรมสัตว์องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์อธิบายว่า กระทิงเป็นสัตว์ที่มีถิ่นอาศัยในทวีปเอเชียแถบประเทศอินเดีย พม่า อินโดจีน มาเลเซีย และก็ไทย สำหรับเมืองไทยพบกระทิงสองสายพันธุ์ย่อย ก็คือบอสกอลัสไรไดเป็นสายพันธุ์ที่พบทางป่าภาคตะวันตกเฉียงเหนือ ภาคเหนือและก็ภาคอีสาน อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือบอสการัสฮูบาชิ พบทางภาคใต้แล้วก็เทือกเขาตะนาวศรี กระทิงนะครับมีลักษณะดังนี้ กระทิงมีรูปร่างคล้ายวัว ขนสั้นเกรียนเป็นสีมันดำ หรือว่าแกมน้ำตาล ขาสีขาวนวลคล้ายกับสวมถุงเท้า บริเวณหน้าผากมีหน้าโพสีเทาปนขาว หรือว่าปนเหลือง สันกลางหลังสูง มีเขาทั้งตัวผู้และก็ตัวเมีย เขาโค้ง โคนเขามีสีเหลือง ปลายเขาสีดำ ใต้ผิวหนังมีต่อมน้ำมัน ซึ่งมีน้ำมันกลิ่นฉุนเล็กน้อย ข้อมูลข้างต้นจะเห็นว่าปกติแล้วกระทิงจะมีสีดำหรือว่าน้ำตาล แล้วกระทิงสีแดงมาจากไหนกันแน่ ย้อนกลับไปดูข่าวหน้าหนึ่งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2558 หนังสือพิมพ์หลายฉบับมีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับกระทิงแดง ซึ่งในที่นี้ข้ออ้างอิงข้อมูลนะครับก็มาจากหนังสือพิมพ์มติชน ฉบับวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2558 ที่นายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ อธิบดีกรมป่าไม้ขณะนั้น ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านกระทิงและก็วัวแดง ให้สัมภาษณ์ว่า ได้รับแจ้งนะครับจากพื้นที่ป่าที่มีกระทิงและก็วัวแดงอาศัยอยู่ เช่น ป่าในอุทยานแห่งชาติกุยบุรี และก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ว่าขณะนี้มีการผสมพันธุ์ระหว่างสัตว์ 2 ชนิด แต่อยู่ในสกุลจีนัสนะครับ และก็วง family เดียวกัน นั่นก็คือกระทิงและวัวแดง มีการผสมพันธุ์กันโดยกระทิงตัวผู้ ผสมพันธุ์กับวัวแดงตัวเมียก่อน แล้ววัวตั้งท้องคลอดลูกออกมาเป็นตัวเมีย มีลักษณะออกไปทางกระทิง และเดินตามกระทิงไปหากิน